สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปล กีวีมังงะสบายๆ ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ ขึ้นรถ คาดเข็มขัดเป็นไหม เป็นครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านนี้ไปได้นานเท่าไหร่ เอาล่ะไปกันเถอะ เอ้ย เร็วจังเลย ท่านฝูซ่าง นี่ท่านกำลังรับเลี้ยงเด็กอยู่นะ นี่ท่านทำให้เขาเมารถแล้วนั้นเนี่ย ขับรถแทบจะไม่เบรกเลยนะ เลิกโวยวายได้แล้วนะมันน่ารำคาญจะแย่อยู่แล้ว ฮะ เด็กคนนี้เนี่ยนะ จะโตไปเป็นบอสใหญ่ระดับโลกได้ ไม่อยากเชื่อเลย คราวหน้ามีอะไรก็พูดออกมาได้เลยนะ นายไม่จำเป็นต้องอดทนขนาดนั้นหรอก ครับ ฮะ ระวัง ตุบ เอ๊ะ โอเคป่ะเนี่ย โอเคครับ ลงมาสิ ขอโทษครับ คุณผู้หญิง พอดีว่าเรารีบมาก คุณอยากให้พวกเราชดใช้อะไรก็บอกมาได้เลยครับ นี่ กู้ฝูซ่างนี่นา บังเอิญจังเลยนะ เธอเป็นใคร นี่คือกู้ชิงเอ๋อพี่สาวต่างแม่ของนายท่านยังไงล่ะคะ ตอนนี้โครงเรื่องของเรายังไม่ได้เริ่มอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นจะมีตัวละครโผล่มาเรื่อยๆ ตามความสัมพันธ์ค่ะ ฮะ นี่มันระบบบ้าบออะไรวะเนี่ย <laughs> แกล้งทำเป็นไม่รู้จักฉันงั้นหรอ ฉันนึกว่าเธอจะเข้าถึงง่ายซะอีกนะ เอางี้ไหมล่ะ ถ้าเธอยอมรับความผิด ฉันก็จะไม่ยุ่งกับเธออีกต่อไป นี่เข้ามาหาเรื่องคนอื่นก่อนเองแท้ๆเลยนะเนี่ย บทเธอมันจะร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อ๋อ งั้นเหรอ ฝ่าไฟแดงวิ่งย้อนศร เกิดทำให้คนอื่นเกิดอุบัติเหตุ จะให้ฉันแจ้งความเรื่องไหนก่อนดีนะ ฮะ ยายนี่จะแจ้งความงั้นเหรอ ถ้าเกิดเรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วก็ มันจะยิ่งกว่าเดิมอีกแน่นอน แกกล้าเหรอ นี่ ฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการต่อเอาเงินนี่ไปแล้วก็หุบปากซะ กู้ฝูซ่างฝากไว้ก่อนเถอะนะ ท่านฝูซ่างเท่มากเลยจ้า แน่นอนจ้า ขอโทษครับ ฮะ จะขอโทษทำไมเนี่ยไม่ใช่ความผิดของนายสักหน่อยใหญ่ได้ต่างหากแล้ว เรื่องราวมันก็เหมือนกับเด็กๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพูดนั่นแหละครับผมมันเป็นคนที่มีดวงกาลกินี ครั้งนี้มันจะเป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่านะ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกแย่ขนาดนี้ล่ะ แล้วไงล่ะฉันจะรับเลี้ยงนายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกนั้นเหรอ หอ เมื่อกี้บาดเจ็บใช่ไหมไปโรงพยาบาลดีไหม เมื่อกี้ท่านฝูซ่างปลอบเด็กคนนี้ด้วยปลอบว่าเขาไม่ใช่คนที่มีดวงกาลกินีท่านฝูซ่างใจดีที่สุดในโลกเลย ฉันเป็นคนอบอุ่นจะตายเหอะยะ เจ้าหนูอย่าหลบสิไม่งั้นหนูจะทำแผลให้หนูได้ยังไงล่ะ ช่างเหอะเขาไม่ชอบให้คนอื่นโดนตัวนะ มีวิธีอื่นที่จะรักษาแผลให้เขาไหม ผู้ปกครองของเด็กคนนี้ใส่ใจเขามากเลย เจ้าหนูมีอาการปวดหัวหรือเปล่าเจ็บหัวไหมหรือว่าจะอาเจียนหรือเปล่า หรือว่ามีตรงไหนที่รู้สึกว่าไม่สบายบ้างไหม ไม่มีครับ งั้นก็แสดงว่าไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงแล้วล่ะครับเดี๋ยวรับยาไว้ทาแผลแล้วก็กลับบ้านได้แล้วครับ ขอบคุณค่ะคุณหมอ เอ๊ะ ฝูซ่างฝูซ่างตัวละครใหม่มาอีกแล้วอยู่ทางเหนือ50 เมตรจ้า ฟึบ นี่จะไปไหนล่ะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ